เจริญพรทุกๆคนนะ ลำดับต่อไปก็เป็นการปฏิบัติทำสมาธิ ในภาคค่ำ ในค่ำวันนี้ ก็จะขอนำธรรมเทศนา ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ นะคือมงคลชีวิต ในข้อที่ สามสิบสอง การประพฤติพรหมจรรย์นะเป็นมงคลชีวิตอันสูงสุดอีกข้อหนึ่งนะ เพื่อมาเป็นเครื่องประดับสติปัญญานะเป็น อุบายวิธีให้พวกเรานะ นำไป คบคิดพิจารณาแล้วก็ นำไปปฏิบัติ ในชีวิตของพวกเรา ที่เป็นญาติโยมส่วนใหญ่นะก็ มักจะมี ความเกี่ยวข้องกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อารมณ์ นะเป็นไปใน แนวโน้มนะมีแนวโน้มที่จะ เกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่น่าใคร่น่ายินดีในทางกามอารมณ์ทั้งหลาย นะอยู่ เกือบจะตลอดเวลา นะ โดยเฉพาะผู้ที่ ไม่ได้เข้ามาบนเส้นทางแห่งการปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าสังเกตให้ดีนะ คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ นะก็จะปล่อยจิตปล่อยใจ นะไปตามอำนาจ ของแรงดึงดูด นะที่มายั่วยวนใจต่างๆและก็มักจะมี ทิศทางของการ นะเป็นไปใน ฝักฝ่ายที่ทำให้เราไปจมอยู่กับอารมณ์ที่น่าใคร่น่าพอใจทั้งหลาย เกือบจะตลอดทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้ ทีนี้ อย่างที่บอกว่ามงคลชีวิตในข้อหลังๆนะมันเป็น ทิศทางที่จะทำให้ คนคนหนึ่งเนี่ยเมื่อถึงจุดหนึ่งของการใช้ชีวิตแล้ว เราจะต้อง ถึงจุดแห่งความเบื่อหน่ายนะ เบื่อหน่ายกับ การปล่อยจิตปล่อยใจ ให้ไหลไปตามอำนาจของกิเลสบาปธรรมทั้งหลาย แล้วก็ไปจมอยู่กับอารมณ์ที่เป็นเรื่องของกามสุขทั้งหลาย และ วิธีหนึ่งนะที่จะช่วยให้เราสามารถบรรเทา การไปเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้เนี่ย ก็คือการ จำกัด นะมาจำกัด ขอบเขตของการเกี่ยวข้อง กับ สิ่งต่างๆนะที่มักจะมีทิศทางดึงออกไปอย่างที่กล่าวมา มงคลชีวิตในข้อนี้นะ ท่านจึงแนะนำให้ เมื่อมีโอกาสที่สมควรนะ ในทางพระพุทธศาสนาของเราเนี่ย ท่านก็ แนะนำว่า ในสัปดาห์หนึ่งนะ อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง นะที่พวกเราชาวพุทธทั้งหลายนิยมปฏิบัติกัน นะสืบมาเป็นเวลานานแล้ว เราก็ถือว่า วันพระเนี่ย <coughs> ซึ่งจะเป็นวันพรุ่งนี้นะเป็นวันพระเนี่ย ก็นิยมนะนิยมที่จะ ไปอยู่ที่วัดกัน แล้วก็ ตั้งใจปฏิบัติ นะตั้งใจสมาทาน รักษาศีลอุโบสถ นะ ศีลอุโบสถเนี่ย จะเป็นการตีกรอบ ตีกรอบให้ ขอบเขตของการเกี่ยวข้องสัมผัสกับอารมณ์ต่างๆเนี่ยให้มันแคบเข้ามา แล้วก็ตั้งใจที่จะประพฤติ ปฏิบัติ ให้เหมือนกับพรหมนะ การประพฤติพรหมจรรย์นะแปลตรงๆก็คือการประพฤติ ให้เหมือนกับพรหม พรหมเนี่ย พรหมนี่เป็น เป็นภพภูมิหนึ่งนะที่ เมื่อ ใครก็ตามที่ตายจากโลกนี้ไปแล้วนะสามารถทำจิตให้ เข้าสู่ความตั้งมั่นของสมาธิตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไปนะ ผู้ที่ดับจิตตั้งแต่ แล้วทำจิตให้ได้ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไปเนี่ย นะจะ จุติหรือเกิดใหม่ในพรหมโลกนะ พรหมโลกก็มีอยู่หลายชั้นนะที่เคยได้เคยแสดงไปบ้างแล้ว นะแต่สิ่งหนึ่งที่เหล่าพรหมทั้งหลายมีเหมือนกัน ก็คือ ในพรหมโลกนะเหล่าพรหมทั้งหลายเนี่ย จะไม่มีการเสพกามนะ จะไม่มี การไปเกี่ยวข้องสัมผัสกับอารมณ์ทั้งหลายที่เป็นเรื่องของกามคุณ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบใด รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสทั้งหลายเนี่ย นะ พรหมทั้งหลายเขาจะไม่ ยินดีพอใจ กับ อารมณ์ทางกามเหล่านี้อีกต่อไป จะ ไปเสวยความสุขอีกลักษณะหนึ่งนะ เหล่าพรหมทั้งหลายเนี่ยจะไปเสวยอารมณ์แห่งความสุขจาก ความสงบของจิตนะในระดับที่แตกต่างกันออกไป นะตั้งแต่ชั้นละเอียด นะแล้วก็ละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆนะ นี่แหละสิ่งที่เหล่าพรหมทั้งหลายเขา ไปเสวยความสุขกัน นะมีทั้งแบบที่อาศัยรูปและไม่อาศัยรูป ซึ่งพวกเราทั้งหลายเนี่ย การที่เรา นะจะมาฝึกให้ มีความประพฤติเหมือนอย่างพรหมได้เนี่ย นะเราก็จะต้อง ปิดกั้นนะปิดกั้น การไปเกี่ยวข้องสัมผัสกับอารมณ์ที่น่าใคร่น่าพอใจทั้งหลายให้ได้ นะ อย่างที่บอกไปอุบายวิธีก็คือ การตั้งใจมาสมาทานอุโบสถศีลบ้างศีลแปดบ้างนะ หรือว่าถ้าใคร คิดว่าศีลทั้งแปดข้อเนี่ย มันอาจจะทำได้ไม่ครบ ด้วยเนื่องด้วยปัญหาทางสุขภาพก็ดี นะแต่อย่างน้อยก็ควรที่จะ ฝึกหัดขัดเกลาให้ตัวเราเนี่ย เกี่ยวข้องสัมผัสกับ อารมณ์แบบโลกโลกแล้ว นะมีสติ มีสติ รู้เท่าทันอย่าให้ อารมณ์แบบโลกโลกที่มาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจเนี่ย มันมาทำให้จิตของเราเกิดความกระเพื่อมหวั่นไหว นะเป็นไปในทิศทางที่จะไปติดอกติดใจกับมัน นะ หรือถ้าจะมีความรู้สึกกระเพื่อมหวั่นไหว ก็ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อันนี้ก็เรียกว่าเราก็เรียกว่าขยับเข้าใกล้ความเป็นพรหมอยู่บ้างนะ และคุณธรรมของพรหมนะที่สำคัญนะอีกประการหนึ่งก็คือ ผู้ที่เป็นพรหมส่วนใหญ่นะก็จะมีพรหมวิหารธรรมด้วยนะ ธรรมะที่ ประกอบพร้อมแห่งความเป็นพรหม นะที่จะทำให้จิตของ ผู้ใดก็ตามที่ต้องการเป็นพรหมเนี่ยนะเราก็มาดูซิว่าเราจะเป็นพรหมได้เนี่ยต้องมีคุณธรรมอะไรบ้าง นะ พรหมวิหารธรรมนะ พวกเราก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนะต้องประกอบด้วย ความเมตตานะจะต้องประกอบด้วยจิตที่พร้อมนะที่จะเป็นมิตรกับ ทุกๆคน พร้อมที่จะเป็นมิตรกับสัตว์โลกทั้งหลายที่อยู่ นะในโลกใบนี้ที่มาเกี่ยวข้องสัมผัสสัมพันธ์กับเรา แล้วก็พร้อมนะที่จะ เห็นอกเห็นใจคนอื่นเห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยาก นะเราก็มีจิตใจ นะสงสารแล้วก็ ถ้ามีโอกาส ช่วยเหลือให้เขาพ้นจากความทุกข์ได้ นะเราก็หยิบยื่นความช่วยเหลือเข้าไป แล้วก็ถ้าเห็นใคร ได้ สิ่งดีๆในชีวิตนะประสบความสำเร็จในการ ไม่ว่าจะอยู่ในทางโลกในการใช้ชีวิตนะเรียนดีได้รับการยกย่องเชิดชูอะไรต่างๆหรือประสบความสำเร็จในการ ปฏิบัติธรรมก็ดี เราก็มีจิตยินดีกับเขาด้วยนะอนุโมทนาสาธุกับความสำเร็จของคนอื่น โดยไม่คิดอิจฉาริษยาใดๆนะ และสุดท้ายนะก็คือ เมื่อไรก็ตามนะที่เรา เกี่ยวข้องกับใครแล้วไม่ว่าจะอยู่ในมิติ ใดก็ตามใกล้ชิด ในครอบครัวเดียวกันหรือว่าเป็นเพื่อนฝูง หรือว่าห่างไกลออกไป ถ้าเรา ได้เกี่ยวข้องแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่า เราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือคนเหล่านั้นได้เห็นเขาตกทุกข์ได้ยากก็ดี เห็นเขาอยู่ในสภาวะที่ นะไม่สามารถ ดูแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ นะเราก็ต้องวางจิตวางใจนะเป็นอุเบกขา นะมีอุเบกขาธรรมอยู่ประจำจิตใจนะแต่ต้องเป็นกรณีที่เรา รู้สึกว่าเราได้หยิบยื่นความช่วยเหลือแล้วแต่ ก็ คงช่วยได้เพียงเท่านี้นะ อาจจะไม่ได้สามารถช่วยเหลือได้ทุกมิติ นะก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎของธรรมชาติกฎของกรรมไป นะ อันนี้แหละเรียกว่าพรหมวิหารธรรม นะก็เป็นธรรมะที่สามารถนำมาประกอบพร้อมกับ คุณธรรมในข้อนี้ได้นะก็คือประพฤติอย่างพรหม ประพฤติให้ทั้งกายวาจาและใจของเราเนี่ย เข้าใกล้ความเป็นพรหมนะให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะเพื่อที่ว่าเราก็จะ มีจิตใจที่สูงขึ้น มีจิตใจที่เข้าใกล้นะความสุขอันประณีต เข้าใกล้ความสงบ นะอันเกิดจาก การพรากออกมาจากกามคุณทั้งหลายนะ ยิ่งเราห่างไกลออกมาจากกามคุณทั้งหลาย เรื่องราว ที่มันเป็นเรื่องของราคะ เรื่องที่เป็นเรื่องของโทสะเรื่องที่เป็นเรื่องของโมหะนะเรื่องที่เป็นเรื่องของกิเลสทั้งหลายเนี่ย ให้เราพยายาม นะเกี่ยวข้องให้น้อย นะพยายามอย่าตกอยู่ใต้อำนาจของมัน ในมงคลชีวิตข้อนี้จึงมีขอบเขตถึงนะให้พวกเราทั้งหลายเนี่ย พยายามหาโอกาสละกันนะถ้าเป็นชาวพุทธเราเป็นไปได้ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะเรา ทดลองประพฤติ แบบพรหมนะ จะประพฤติแบบ พรหมที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบที่ สมาทานศีลแปดไปเลยก็ได้นะหรือว่าถ้าทำได้ทำไม่ได้ครบก็เอาเท่าที่เราทำได้นะ อันนี้มันก็จะเป็นการ ตีกรอบนะให้เราเรียกว่ามีสัจจะกับตนเองนะเพราะบางทีบางครั้งถ้าเราไม่ได้ไป สมาทานศีลไม่ได้ไปตั้งใจรักษาเนี่ย โอกาสที่เราจะทำได้ ครบบริบูรณ์เนี่ย นะเรียกว่าประพฤติพรหมจรรย์ได้เนี่ยบางทีมันก็อาจจะถูกแรงดึงดูดนะของกิเลสบาปธรรม ถูกแรงดึงดูดจากสิ่งยั่วยวนต่างๆความเคยชินอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดึงให้เรากลับไป นะเกี่ยวข้องกับอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นได้นะ ศีลแปดก็ดีอุโบสถศีลนะแต่ละข้อก็ดีเนี่ย ล้วนแล้วต่างก็มีประโยชน์ในทุกๆข้อนะ แต่ละข้อก็จะเป็นเครื่องขัดเกลาเพิ่มขึ้นนะช่วยให้เราสามารถที่จะ รักษา นะการปฏิบัติ จิตของเรานี่แหละให้ มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะ การงดอาหารในเวลาวิกาลนะก็ช่วยทำให้เรา เบากายนะเบากายแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปหาอาหารมา ในความเป็นจริงร่างกายของพวกเราเนี่ย ถ้าเรามาฝึกขัดเกลาจิตใจทำสมาธิภาวนาอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ใช้แรงงานอะไรมากมายเนี่ย อาหารเพียงมื้อเดียวเนี่ย หรือถ้ายังรู้สึกว่ามื้อเดียวมันน้อยไป จะแบ่งเป็นมื้อเช้ากับมื้อเพลเนี่ย แล้วตอนเย็นไม่ทานเนี่ย ร่างกายมันอยู่ได้นะ ร่างกายสามารถ อยู่ได้ด้วยพลังของสมาธิ ที่ หนักแน่นนะ ถ้าเราไปคิดกังวลกลัวว่าไม่กินข้าวเย็นแล้ว จะเป็นโรคกระเพาะ จะเป็นโรคนั้นโรคนี้นะ ความคิดกังวลต่างๆเหล่านี้นี่แหละ มันจะทำให้เราเป็นโรคกระเพาะจริงๆขึ้นมาได้นะ เพราะความคิดความเครียดที่เกิดขึ้น นะ แต่ถ้าเรายอมรับความจริงได้นะ ยอมรับว่า พระท่านก็อยู่ได้ นะ คนถือศีลแปดทั่วไปก็ทำได้ นะ เราก็น่าจะลองทำดู นะ แล้วก็ทดลองดูนะ ไม่ยากเกินไปหรอก แล้วก็การไม่ประดับ ตกแต่ง นะ ไม่ สนใจกับความสวยงามของร่างกายนะ ไม่ต้องไปสนใจร่างกายนี้มันมาก นะ ถ้าเราต้องการที่จะให้จิตใจของเรา มีการพัฒนา ไปถึงระดับที่พ้นไปจากกิเลสจริงๆเนี่ย เราจะต้องรักสวยรักงามให้มันน้อยลงนะ สนใจ นะตัวเอง แค่พอเพียงต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมก็พอนะ รูปลักษณ์ภายนอกนะมันเป็นเพียง เรื่องโลกโลกนะเรื่อง ประดับตัวเองให้ดูดีดูหล่อดูสวยเนี่ยมันเป็นกิเลสล้วนๆเลย นะมันเป็นเรื่องของการ ต้องการให้คนอื่นยอมรับตัวเราใช่ไหม นะถ้าเกิดเรายังแสวงหาการยอมรับ จากผู้อื่น ต้องการให้คนอื่นดู เรา เห็นหน้าเห็นตาเห็นบุคลิกของเราแล้วชื่นชมรูปลักษณ์ภายนอกอยู่เนี่ย อันนี้แสดงว่าเรายัง นะ ไม่เข้าใจธรรมะที่แท้จริงนะธรรมะที่แท้จริงเนี่ยเราจะต้องก้าวข้ามก้าวล่วงสิ่งเหล่านี้ไปให้ได้นะ การตัดสินคนการดูกันเรา จริงๆไม่ควรดูกันที่รูปลักษณ์ภายนอก นะถ้าเราพัฒนาจิตใจ ให้สะอาด นะให้จิตใจเรามันเบิกบานให้มีความตั้งมั่นของจิตที่เป็นสมาธิ ให้จิตใจประกอบด้วยเมตตานะมีพลังแห่งความเมตตา ออกมาจากจิตของเราเนี่ย เวลาเราไปเกี่ยวข้องสัมผัสสัมพันธ์กับใครก็ตามนะ คนที่มาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยเขาจะไม่ได้สนใจกับหน้าตาเราหรอก นะเขาจะสัมผัสได้ถึงกระแสพลังงานแห่งความ เมตตาความอบอุ่นจาก จิตของเรานะ สิ่งที่เป็นรูปลักษณ์ภายนอกมันเป็นเพียงของประกอบเท่านั้นเอง แล้วก็การ นอนนะบนที่นอนอันสูงใหญ่เนี่ยมันก็จะทำให้เราติดใจกับการหลับการนอน นะทำให้เราจมอยู่กับการนอน ทำให้เสียเวลานะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะ ฝึกประพฤติ แบบพรหมนะเราก็ลองลองนอนบนที่นอนที่มัน นะ ต่ำลงมาให้มันที่นอนที่มันไม่นิ่มจนเกินไปนะ อันนี้แหละก็คือขอบเขตของการประพฤติพรหมจรรย์นะ ถ้าเราทำได้นะมันก็จะเป็นเครื่องช่วยการขัดเกลาจิตใจของเรา ให้การทำสมาธิก็ดี การเจริญสติภาวนาการปฏิบัติขัดเกลาทางวิปัสสนาเจริญปัญญาเนี่ย มันก็จะเป็นไป ด้วยความ ราบรื่นมากขึ้นนะ จิตก็จะมีพลังมากขึ้นนะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันช่วยนะมันส่งเสริมการปฏิบัติธรรมได้ นะก็ คิดว่าข้อนี้เป็นเพียงแต่มาทบทวนความรู้ให้กับพวกเราส่วนใหญ่ก็คงจะรู้กันอยู่แล้ว ก็คิดว่า วันนี้แสดงธรรมเทศนาในมงคลชีวิตข้อการประพฤติพรหมจรรย์ นะเป็นมงคลอันสูงสุดอีกข้อหนึ่งนะก็เห็นว่า นะพอสมควรแก่เวลานะใช้เวลาที่เหลืออยู่ ปฏิบัติเติมพลังให้กับจิตใจของพวกเรานะเติมพลังของสติ พลังของสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิ ให้มีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา มีความตื่น เบิกบานอยู่ในภายในนะแล้วก็ ถ้าจิตเริ่มมีความตั้งมั่นดีพอสมควรแล้ว ก็ให้ ใช้พลังของจิตที่มีความตั้งมั่น เข้าไป เรียนรู้นะ เรียนรู้ความจริงที่ ปรากฏตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่ในขอบเขตของร่างกาย แล้วก็จิตใจนี้นะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะอย่างที่ได้แสดงไปบ่อยๆทุกวันทุกวันนะ ใช้เวลาที่เราอยู่ปฏิบัติไปด้วยกันนะเจริญพร